สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาบอกครับทุกคนเป็นกิจกรรมเปิดตัว ซี ดี อัลบั้มที่ สอง ของผมนะครับเพลงบรรเลงกีตาร์ครับเต็มอัลบั้มฮะในการเปิดตัวครั้งนี้นะครับก็จะมีการแจกรางวัลเป็นเอฟเฟคกีต้าร์ Shark Rock You Drive Signature ผมเองนะครับก็เป็นรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลนะครับแล้วก็จะมีรางวัลอื่นๆด้วยนะเป็นรางวัลย่อยๆลงมานะครับโอเคมาดูกติกาก่อนนะครับสำหรับ ซี ดี ชุดนี้นะครับก็ทำเป็นอัลบั้มเต็มเป็นแผ่น ซี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผมกติกาก็ง่ายๆครับสำหรับใครที่ติดตามผลงานของผมนะครับติดตามทั้งใน YouTube แล้วก็แฟนเพจ TeTae Rock You นะครับแล้วก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนนะครับผลงานเพลงเนี้ยถ้าใครอุดหนุนผลงาน ซี ดี ชุดนี้ปุ๊บนะฮะก็จะมีรายชื่อลุ้นจับรางวัลเอฟเฟคกีต้าร์กันทุกคนแน่นอนครับผมทีนี้มาดูสิทธิพิเศษนะครับสำหรับใครที่อุดหนุนผลงาน ซี ดี ชุดนี้นะครับจะได้ digital download สิบ เพลงเต็มครับผมเป็นไฟล์ wave master อัดแน่นแบบเต็มๆครับไฟล์ digital download ครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟัง ซี ดี แล้วนะครับอาจจะเอาไปเอ้ยไม่มีเครื่องเล่นอาจจะเอาไปเก็บไว้เฉยๆอะไรแบบนี้ผมก็เลยอยากจะแถมเป็นไฟล์ digital download ให้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดอยู่ในโทรศัพท์มือถือไว้ฟังเพลงได้เลยลงคอมไว้ฟังเพลงได้เลยนะครับแถมกันไปฟรีๆครับผมแล้วก็ไม่แค่นั้นครับในอัลบั้มนี้ครับแถม Pick Guitar Compact Signature ของผมเองซึ่งเป็น Limited Edition นะครับเป็น Signature รุ่นแรกกับ Pick Compact นะครับผลิตมาทั้งหมด สองพัน ชิ้นเท่านั้นครับข้างในอัลบั้มนี้จะมี pick นั้นแถมให้หนึ่งอันครับผมเป็นสกรีนทองสวยมากๆครับแค่นั้นยังไม่พอครับสำหรับอัลบั้มนี้ก็เป็น Limited Edition เหมือนกันครับผลิตร้อยแผ่นเท่านั้นครับแล้วก็ไม่ผลิตเพิ่มแล้วครับในนี้นะครับจะมี Serial Number ครับให้ครบทุกคนเลยครับตั้งแต่เบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย นะครับจะมี Serial Number ครบทุกคนครับ Limited Edition ฮะแล้วก็รางวัลพิเศษก็คือทุกคนจะมีรายชื่อร่วมลุ้นรางวัลกันครับผมนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ได้จาก ซี ดี อัลบั้มนี้ครับจำหน่ายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับโอเคสำหรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอัลบั้มนี้นะครับจะมี สิบ เพลงเต็มครับซึ่งเป็น master ของผมแต่งเองทั้งหมดครับบรรเลงกีตาร์ล้วนๆครับอ่ะมาดูแต่ละเพลงกันนะครับเพลงแรกคือ Burning Machine ครับ เพลงที่สองคือเพลง Aurora เพลงนี้ featuring กับพี่เอก Blackhead ครับ เพลงที่สามคือชายอะไรครับ เพลงที่สี่คือ The Fight Never End ครับ เพลงที่ห้า ฮิบานะ featuring กับมือกีตาร์ชาวญี่ปุ่นคุณโยชินาริเซกิครับ เพลงที่ หก อาราชิ featuring กับมือกีตาร์ชาวญี่ปุ่นเช่นกันครับ คุณมาซากาสุครับ เพลงที่ เจ็ด Welcome to my Guitar World ครับ เพลงที่ แปด Nice to Meet You featuring กับพี่บอมสินเจริญบราเธอร์ครับ เพลงที่ เก้า Beautiful Time with You ครับ เพลงที่ สิบ My Everything ครับ ซึ่งทั้ง สิบ เพลงนี้นะครับ จะมีเพลง featuring อยู่ สี่ เพลงครับ กับมือกีตาร์คนไทย สอง คน แล้วก็คนญี่ปุ่น สอง คนนะครับ แล้วก็ผมจะแบ่ง part เป็นอย่างนี้ครับ หลายคนคิดว่าเฮ้ยอัลบั้มนี้โอ้โหจะเป็นล็อกล้วนๆหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ ในอัลบั้มนี้นะครับ เจ็ด เพลงแรกเนี่ยจะเป็นล็อกล้วนๆครับส่วน สาม เพลงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเพลงป๊อปสบายๆครับผม ผมคิดว่าจะได้หลายรสชาติในอัลบั้มนี้นะฮะ แล้วก็แพ็กเกจนี้อาจจะไม่ใช่แพ็กเกจที่แบบหรูหรามากนะครับ จะเป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับ เป็นแผ่นพับกระดาษอาร์ตมันนะครับ แล้วก็สอด ซี ดี ใส่ซองอีกทีนะครับ มี pick กีตาร์แล้วก็มี serial number นะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็จำหน่ายไม่แพง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครที่ชื่นชอบผลงานนะครับ ยังไงก็ฝากอัลบั้มนี้ไว้ด้วยนะครับ ร้อยชุดเท่านั้นครับ แล้วก็มาร่วมลุ้นจับรางวัลเอฟเฟคกีต้าร์กันในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา ห้าโมงครึ่งครับผม ยังไงฝากอัลบั้มนี้ไว้ด้วยนะครับผม คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ